สวัสดีครับพวกผมเจอรอบจัดครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน AUTOQUIKS สาขาปทุมธานีครับผมนะวันนี้ครับเราอยู่กับรถใหม่ป้ายแดงครับเป็น CIVIC FE อาร์ เอส ครับ อี เอช อี วี นั่นเองครับผมนะ อ่าครับบอกเลยว่าคันนี้ครับลูกค้าครับนะไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับรุ่นพี่จากสวนกุหลาบนนท์นั่นเองครับผมนะต้องขอขอบคุณนะครับสวนกุหลาบนนท์คอนเนคชั่นจริงๆครับนะที่ทำให้เจิดนะครับได้จัดโปรเจกต์คันนี้ครับนะคันนี้ครับเจ้าของบอกว่าจัดหนักจัดเต็มแบบว่าเอาให้สุดไปเลยนะครับผมนะขอแบบสุดเลยครับเจิดจัดให้ได้แน่นอนครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนะอ่าเรามาเริ่มจากล้อก่อนนะครับ
Okay.
ล้อตัวนี้ครับเป็นล้อเวสขอบ สิบแปด นะครับผมนะห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับตรงรุ่น Civic นะครับผมนะใส่ได้ทั้ง Civic เอฟ อี เอฟ ซี เอฟ เค นะครับสามารถจัดได้นะครับผมนะอันนี้เป็นงานคุณภาพจาก เอ็น เค Performance นะครับผมนะบอกเลยว่ารับประกันโครงสร้าง สิบ ปีเต็มนะครับนะ ต่อมาครับเป็นในส่วนของ แผ่นกันกระแทกครับผมนะจากทาง Silver นะครับนะ เอส ไนน์ ส่งเข้าประกวดนั่นเองครับผมนะบอกเลยว่ากันกระแทกกันหินดีดนะครับปกป้องข้างล่างปกป้องเครื่องยนต์จากรอยหินได้อย่างแน่นอนครับนะ ต่อมาครับในส่วนของโช้คนะครับผมนะลูกค้าเลือกเป็น Profender ครับนะใจรัก Profender มากนะครับคนนี้นะครับนะบอกว่าอยากได้โช้คที่รองรับแรงกระแทกได้อย่างดีนะครับมีกระบอกสูบที่ใหญ่นะครับก็คือว่าแกเนี่ยเป็นเป็นคนตัวใหญ่นั่นเอง แกเนี่ยเป็นคนตัวใหญ่แล้วอยากได้โช้คที่มันรองรับแรงกระแทกได้เยอะๆนะครับเพื่อที่จะขับได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับเลยเลือกเป็น Profender ครับที่บอกโช้คใหญ่ลูกสูบใหญ่รองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีครับผมนะ ซึ่งโช้คตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ monotube นะครับสามารถปรับนุ่มแข็งได้ สิบหก ระดับสูงต่ำสไลด์กระบอกจัดทรงได้ด้วยนะครับนะโหลดก็ได้ครับ standard ก็ได้ครับนี่อันนี้โคตรเฟี้ยวนะครับ นะ ต่อมานะครับอันนี้ลูกค้าครับผมจัดให้เลยครับเป็นน็อตเลแท้นะครับนะน็อตเลแท้กันขโมยได้นะครับนะมีบล็อกให้ด้วยนะครับอ่าตัวนี้นะครับในส่วนของความปลอดภัยกันนิดนึงนะครับในเรื่องของเบรกครับผมนะตัวนี้เป็น เบรก custom Cayenne สิบแปด แซด นะครับนะตัวนี้ครับมาพร้อมกับ hub สีทองนะครับนี่เป็นลายก้างปลาจะเป็นลายก้างปลาจากตัวนี้เป็นขนาดประมาณสามห้าห้านะครับนี่ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเบรกเนี่ยหก pot เป็นสูบเลี้ยงด้วยครับสูบเล็กกลางใหญ่นะครับนะบอกเลยว่านุ่มแน่นหนึบแน่นอนครับมั่นใจทุกการขับขี่เบรกได้อย่างมั่นใจแน่นอนครับนะต่อมาครับ ในส่วนของเบรกนะครับนะตัวเบรกเนี่ยเราเลือกที่จะใช้นะครับเป็นน้ำมันเบรกโฟตอนนะครับ Heavy Duty Super ดอท สี่ นะครับตัวนี้ครับที่สามารถทนความร้อนได้สูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศากันเลยทีเดียวนะครับผมนะบอกเลยว่าแทบจะมากสุดในตลาดนะครับต่อมาครับตัวนี้ก็เป็นสายถักนะครับนะเรามีสายถักแถมให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของช่วงล่างครับเป็นตัวปรับ camber หลังนะครับตระกูล Civic แน่นอนอย่างที่เจิดบอกในหลายๆคลิปนะครับหลายๆคันนะครับก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใส่ strut โหลดนะครับแนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวปรับ camber หลังไปด้วยนะครับเพื่อที่มันจะไม่กินยางด้านในนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดการเสียดสีแล้วมันเกิดเป็นลวดแทงออกมาครับเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่เจิดแนะนำไปครับอันตรายครับแล้วก็มี เฮดแดง Honda นะครับนะบอกเลยว่าซิ่งๆกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งตัวจานขยายด้านหลังนะครับจานขยายด้านหลังตัวนี้นะครับนะ Run Stop ส่งเข้าประกวดนะครับนะตัวนี้นะครับนะเป็นลายก้างปลาเจาะรูซอล่องเรียบร้อยนะครับขนาดจานประมาณสามสามศูนย์นะครับบอกเลยว่า
Okay.
นุ่มหนึบแน่นอนครับบอกเลยว่าโคตรเต็มคันนี้แบบเต็มจัดจัดเจอจัดให้ได้หมดนะครับนะใครชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนสเปคแบบไหนเจอจัดให้หมดเลยครับนะเดี๋ยวคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
แต่กูนั่งมองดาว ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาว แต่กูจำไม่ธาตุทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนแต่เป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือธาตุทองที่มาฟังเพื่อนละกูรถแรงศาสตร์มันซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม้หายขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็ปากแดงจัดปองสั้นกันจัดปองสั้นกันจัดนะสวยกันนะอีสาน เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนเนี้ยมันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินอ๋อทุกแผ่นดินได้เป็นสาวเพราะกูแม่กิดลาวไปให้มึงได้ยิน
ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้า CIVIC FE สีดำคันนี้ครับเจ้าน้องแมวน้ำนะครับนะบอกเลยว่าคันนี้จัดเต็มทั้งช่วงล่างทั้งล้อยางและเบรกกันเลยทีเดียวครับเรามาเริ่มกันที่ล้อก่อนนะครับล้อเป็นล้อเวส วี เอฟ ศูนย์สี่ครับสี Alumite Black บอกเลยว่าโคตรโดนใจครับสีดำได้แบบนี้นะครับนะพร้อมกับยางครับตัวนี้ลูกค้าใช้เป็นยางเดิมครับเป็น Michelin Pilot Sport สี่ครับขอบสิบแปดนะครับผมนะแล้วก็มีโช้คครับ Profender FitZ ครับตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับผมนะแล้วก็จะเต็มด้วยชุดเบรกครับเบรกหน้าครับ custom สิบแปด แซด นะครับนะตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน บาทครับชุดจานขยายด้านหลังของ Run Stop ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับผมนะแล้วก็แผ่นกันกระแทกด้านล่างครับเพื่อปกป้องเครื่องยนต์จากหินจากสิ่งต่างๆครับผมนะของ
Okay.
Silver Armor นะครับราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทครับผมนะตัวนี้ครับมีลิ้นด้วยนะครับของ เอ เอส ซี นะแจ่มนะครับผมนะราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับผมนะงบคันนี้อยู่ที่ประมาณ สองแสน มีทอนนะครับคันนี้นะครับ สองแสน มีทอนแน่นอนครับเจอมีทอนให้ทุกท่านแน่นอนครับนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันครับนะดูล้อก่อนนะครับตัวนี้ครับ ล้อเวสนะครับ วี เอฟ ศูนย์สี่ นะครับนะขอบสิบแปดนะครับใส่กับชุด เบรกครับผมมา custom สิบแปด แซด ครับนี่เต็มๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้มีน็อตล้อเลแท้ด้วยนะครับนะเบิกให้ด้วยนะครับ นี่ลิ้นนะโคตรสวยครับ นี่ด้านหลังครับเป็นจานขยาย Run Stop นะครับผมนะสามารถ custom สีฮับได้นะครับนี่นี่รอบคันนะครับ คันนี้ลูกค้าขอเฮดแดงด้วยครับเจอก็มีเฮดแดงให้ด้วยครับ เฟี้ยวๆกันเลยนะครับ นี่ดูข้างนี้ นะ โคตรเต็มโคตรหล่อ งบนี้ครับ สองแสน มีทอนแน่นอนครับนะสำหรับลูกค้าไหนสนใจครับชุดเซตแบบนี้ครับทักเข้ามาที่เพจ AUTOQUIKS นะครับผมนะเดี๋ยวเจอจะตอบให้เองครับนะว่าอยากได้แบบไหนครับนะมีงบประมาณให้แน่นอนครับนะ หรือโทรหาเจอได้ที่ ศูนย์ ห้า สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ผมหรือโทรหาทุกงานครับที่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ครับผมนะบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวแน่นอนครับฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจอด้วยครับผมนะใครอยากดูเซตอะไรแบบไหนครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับผมนะบอกเลยว่าเฟี้ยวแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอแมนแต่มอต้นมันคนดีแต่อยากมีสตรีเลยเปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมี so her so her